ยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
การสร้างชุมชนเข้มแข็งเป็นหนึ่งในนโยบายและยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากความเข้มแข็งของกองกำลังภาคประชาชนในการป้องกันตนเองแล้ว ความเข้มแข็งจากภายใน อันเกิดมาจากความมีคุณธรรม ประชาชนยึดมั่น และปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านำมาขับเคลื่อนเพื่อจัดตั้งกำปงตักวา สู่ชุมชนสันติสุขตามวิถีทางของศาสนาอิสลามที่แท้จริง
เรารู้ว่าพี่น้องประชาชนในที่นี้ได้ยึดมั่นในหลักศาสนา วันนี้โชคดีครับ ที่ได้รับความกรุณาอย่างยิ่งจากท่านประธานกรรมการทั้งสองจังหวัด ได้มาร่วมกิจกรรมมาเป็นหลัก หลักใจหลักคิดให้กับพี่น้องประชาชนมาเป็นผู้นำ ที่จะน้อมนำ หลักศาสนาอันบริสุทธิ์เข้ามาช่วยชุมชนของเราให้ปราศจากความรุนแรง ปราศจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ซึ่งเป็นไปตามหลักศาสนาอยู่แล้ว
ปัจจุบันกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ขับเคลื่อนขยายผลไปยังชุมชนต่างๆ ซึ่งในขณะนี้ได้ขยายผลและจัดตั้งกำปงตักวาเพิ่มเติมไปหลายหมู่บ้าน เช่นเดียวกับการเปิดเวทีชาวบ้านที่มัสยิดบ้านสาลาฟี อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี ที่จะนำไปสู่การจัดตั้งกำปงตักวา ซึ่งทางแม่ทัพภาคที่สี่ พร้อมด้วยผู้นำศาสนา รวมทั้งประธานคณะกรรมการอิสลามทั้งสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่างให้ความร่วมมือและเชื่อว่าแนวทางกำปงตักวาเป็นหนทางที่จะสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างยั่งยืน
ก็การที่จะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้ก็จะต้องมีการร่วมมือหลายฝ่ายทางภาคประชาชนภาครัฐบาลภาคเอกชนแล้ว และก็ องค์กรต่างๆที่เขามีแนวคิดดีๆที่จะมาสร้างสันติสุขในตรงนี้คือทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกัน
ผมก็พยายามสอนในหลักสูตรอยู่ ก็พยายามสร้างเนี่ยในหน้าที่ของเด็ก กี่ข้อกี่ข้อแล้วก็เด็กเนี่ยจะทำอย่างไง ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรต้องมีระเบียบมีวินัย แล้วก็มาแทรกกับ หลักค่านิยมสิบสองประการเนี่ย ก็มาแทรกอีก ก็ทั้งกำปงบารูแล้วก็หลักสิบสองประการเนี่ยพยายามบูรณาการกัน
กำปงตักวาจะนำไปสู่ชุมชนที่ประชาชนในพื้นที่ปฏิบัติตามประเพณีและศาสนา เป็นพลังสร้างสรรค์ เป็นที่ยอมรับของสังคมทั้งภายนอกและภายใน ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นพลเมืองไทย อันจะนำมาซึ่งความสงบสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และความมั่นคงของประเทศชาติได้อย่างยั่งยืน ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน
จงร่วมสานใจ สู่สันติ